เรามีข่าวกับพี่แพท
โอ้ยคือกับพี่แพทเนี่ยไอซ์กับถ้าคนติดตามข่าวไอซ์นะ จะรู้ว่าตั้งแต่สมัยไฮไฟว์อะคือที่มีรูปด้วยกันอะไรเงี้ยคือเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานมากแล้วค่ะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยจริง ๆ แล้วแบบก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไอซ์เคารพอะไรเงี้ยแบบเจอหน้ากันก็แบบ happy สนิทก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่แบบเจอหน้ากันก็แบบกอดทักทายกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่รู้จักกันนานขนาดนี้แล้ว
ไม่เคยดูใจกันค่ะเราไม่คิดที่จะดูใจกันด้วยคือเป็นพี่น้องกัน
เป็นเพราะรู้จักกันมานานหรือเปล่าจึงทำให้แบบไม่คิดที่จะเป็นอะไรกัน
อะไรนะคะ
เป็นเพราะรู้จักกันมานานหรือเปล่าจึงทำให้แบบไม่คิดที่จะเป็นอะไรกัน
รู้จักกันมานานมากค่ะ แล้วก็แบบเป็นพี่น้องแบบเนี้ยก็อย่างน้อยก็รู้จักกันมา6 ปีแล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็ดี แล้วก็ไม่มีใครเคยคิดที่จะอยากจีบกันหรือชอบกันไม่มีทางอ่ะมันแบบ อาจจะแบบให้เราคอยช่วยแนะนำใครให้นี้อาจจะง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเราไม่ค่อยได้เปิดตัวกับแฟนหรือเปล่าก็เลยทำแบบคนจับตามองเยอะว่าแบบ
อาจจะด้วยถามว่าอะไรนะคะเมื่อกี้แนะนำไม่มีค่ะ แต่ถ้าไปไหนแล้วพี่เขาชอบใครแล้วถ้าเรารู้จักเราก็แบบ แนะนำได้แต่ work ไม่ work ค่อยว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยค่ะ
แนะนำใครให้เราบ้างหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเพราะทุกคนที่เขารู้จักไอก็รู้จักแล้วก็เลยแบบก็เป็นพี่น้องกันไป
หรือว่าตอนนี้มีหรือยังครับคนคุยด้วยอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังก็แต่ถามว่ามีคนจีบไหมมันมีนะอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีแฟนอะไรเงี้ยค่ะ
ยังไม่ใช่กับปุ๊กกลัวไหมคะว่าจะเอาเราไปโยงด้วย
โอ้ยอย่าเลยแค่สองคนนั้นก็ดูสนุกกันอยู่แล้วนะ <laughs> อย่าเอาเราเข้าไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ไอค่ะถามแหวน ด้าน
ใส่มา3-4 ปีแล้วค่ะ ใช่คือเป็นคนชอบเข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยมีคนถามเหมือนกันว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยอยากแบบว่ามาเป็นรุ่น love ใช่ไหมมันเป็นความหมายดีอะไรเงี้ย อยากใส่ชาตินี้ก็เลยบอกซื้อเองดีกว่าอะไรเงี้ยแบบใช่ไหมอยากใส่แล้วก็เลยซื้อเอง แบบนึงปกติผู้หญิงมันต้องนิ้วนางข้างซ้ายใช่ไหมเราก็ใส่ข้างขวาไง
ให้เอาไว้อะไรอย่างงี้
ไม่เราเป็นคนชอบซื้ออะไรเข้าเซตอย่างนาฬิกาถ้าซื้อแล้วมีแหวนเป็นเซตก็จะชอบอะไรที่มันแบบเข้าคู่กันอะไรเงี้ยค่ะไม่มีอะไร
ลองใส่อย่างนี้ระวังหนุ่มๆจะเข้าใจผิดว่ามีเจ้าของแล้ว
ต้องถอดเหรอไม่เอานะซื้อมาอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอยู่คน เดียวอย่างนี้กันนานๆไม่เหงา
ไม่เหงาค่ะก็บอกว่ามีคนจีบบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังไม่ใช่ยังไม่มีอะไรพัฒนา
ไม่เป็นไฮโซป่ะครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะก็ปกติอะแหละ
สเปคกันคะ
สเปคเหรอ พูดยากแล้วว่าตอนนี้โตแล้วเนอะเอาคนที่แบบ อยู่ด้วยแล้วเรามีการพัฒนาขึ้นด้วยแล้วกันเนอะแบบเพราะว่าไอเชื่อว่าคนที่มาอยู่ข้างๆเรามีผลต่อกับการใช้ชีวิตเราระบบความคิดเราเพราะฉะนั้นถ้าคนที่มาอยู่ข้างๆเราสามารถนำเราเป็นทางที่ดีได้ก็จะแบบถือว่าเป็นคู่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่มาจีบตอนนี้มีสิทธิ์ลุ้นบ้างไหม
ยังไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยอ่ะขอเวลาได้ไหมอีกแป๊บนึงให้รู้ก่อนว่าตัวเองต้องการอะไรตอนนี้ยังรู้สึกว่าคือคนเราสามารถจะไม่ค่อยมีตรงกลางพวกที่แบบ ทำงานหนักดูแบบมีอนาคตก็จะมีอนาคตเกินไปพวกที่สนุกก็จะสนุกเกินไปอยากได้สองอย่างนี้รวมกันตรงกลางซึ่งยังหาไม่เจอค่ะ
นะคะอย่างล่าสุดก็มีไปถ่ายคู่รูปกับพี่แอมแฟนพี่แอม แอมพิธานแอมพิ
แฟนพี่แอม
แอมพิธา
ธาน
ใครอ่ะ แฟนพี่แอม
อ้ำ
ไม่ใช่
แอมพิธาน
พี่อ้ำพี่อ้ำ
เคยมีข่าวกับพี่อ้ำอะไรเงี้ย
มีข่าว กับพี่อ้ำคนใหม่ล่าสุด
หนึ่งไอซ์ถ่ายรูปกับคนนั้นไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่ได้แบบไอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นยังไงแต่แบบไม่รู้จักกันเลย
ไม่รู้จักไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจออาจจะมีเคยเจอแวบๆแต่ไม่เคยรู้ว่าเขาชื่ออะไรอย่างแบบแอมพิธานยังงงๆว่าแต่พอดีมีนักข่าวคนหนึ่งถามแล้วอะไรเงี้ยไอก็แบบ เดาเอาว่าน่าจะเป็นคนนั้นอะไรเงี้ยไม่เคยรู้จักกันค่ะ
แต่รู้ไหมเป็นแฟนพี่อ้ำเลย
คนนั้นเคยมาขอถ่าย
คะ
รู้ไหมครับว่าเขาเป็นแฟนพี่อ้ำเลย
ก็รู้ค่ะเพราะมีนักข่าวบอกมาเมื่อกี้ว่าแบบไอ้ก็ใครอะไรเงี้ยเขาก็บอกอ๋อบอกไม่รู้จักอะไรเงี้ยไม่รู้จักจริงๆค่ะ
มีข่าวออกมากลัวพี่อ้ำจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็กลัวนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบก็นะไม่มีแบบว่าใครอยากมีเรื่องด้วยแบบไม่อยากให้เข้าใจผิดอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้จักจริงๆไม่ได้พูดแบบเพราะกลัวมีเรื่องอะไรด้วยนะ ไม่รู้จักอะไรก็เชื่อว่าพี่อ้ำต้องรู้ว่าไอ้ไม่รู้จักจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค